คณะรัฐมนตรีขยายเวลาขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว 3 สัญชาติ ได้แก่กัมพูชา ลาว และเมียนมา เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติที่ไม่ได้ขออนุญาตทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ ที่ดำเนินการขออนุญาตการทำงานตามมติครม.แล้ว แต่กระบวนการอนุญาตยังไม่แล้วเสร็จให้ดำเนินการดังนี้กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มแรงงานผิดกฎหมายที่ทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต จะสามารถอยู่ในราชอาณาจักรและทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยต้องดำเนินการดังนี้ครับ 1 คือนายจ้างต้องไปยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ประกาศมีผลบังคับใช้ ซึ่งสามารถทำงานและอยู่ในราชอาณาจักรได้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ จากนั้นให้คนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานแล้วต้องไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนหรือประกันสุขภาพตรวจโรคต้องห้าม และจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม 2565 ซึ่งข้อนี้หากไม่ดำเนินการการอนุญาตทำงานจะสิ้นสุดลงนะครับ จากนั้นเมื่อแรงงานต่างด้าวขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนหรือผู้ประกันสุขภาพแล้ว ตรวจโรคต้องห้ามและจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลแล้ว ให้ไปตรวจขออนุญาตอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวภายในวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะครับ ซึ่งจะสามารถอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวได้ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งหากไม่ดำเนินการก็จะอยู่ในราชอาณาจักรได้ถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2565 เท่านั้นครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ได้ดำเนินการตามมติครม.แล้ว แต่ยังไม่แล้วเสร็จ โดยขยายเวลายื่นคำขออนุญาตทำงานจากภายในวันที่ 16 มิถุนายน 2564 เป็นภายในวันที่ 13 กันยายน 2564 เพื่อให้สามารถทำงานอยู่ในราชอาณาจักรได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565
ในส่วนของจังหวัดมุกดาหารนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมีจำนวนแรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานในจังหวัดมุกดาหารรวมทั้งหมด 1,277 คนนะคะเป็นเพศชายเนี่ย406 คน เพศหญิง 871 คนนะคะโดยแบ่งเป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวทั่วไปเนี่ย86 คน กลุ่มแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ ก็คือพม่า ลาว กัมพูชานะคะจำนวน 1,191 คน แยกเป็นลาวเนี่ย 1,152 คน เมียนมา 26 คนนะคะ กัมพูชาอีก 13 คน ใน3สัญชาติเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวและเมียนมาเนี่ยที่เข้ามาทำงานตาม MOU เนี่ยทั้งหมด 311 คนนะคะกลุ่มคนต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 เนี่ย 289 คน กลุ่มคนต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 สิงหา 62 499 คนนะคะ กลุ่มคนต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 สิงหา 63 อีก 31 คนนะคะ กลุ่มหนึ่งก็คือคนต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกา 2563 เนี่ย 61 คนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานในจังหวัดมุกดาหารที่เราดูแลอยู่ณขณะนี้นะคะ ในส่วนของการต่ออายุใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ ให้ขยายระยะเวลาการทำงานในประเทศของแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ เมียนมา ลาว กัมพูชาเนี่ย เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยนะคะ ก็เลยเป็นการอำนวยความสะดวกในส่วนของแรงงานต่างด้าวที่ไม่ต้องเดินทางออกนอกประเทศ แล้วก็แก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน หรือว่าการต้องการใช้แรงงานของนายจ้างในประเทศนะคะทางมติคณะรัฐมนตรีก็เลยมีการออกมติมานะคะ ให้แรงงานต่างด้าวนะคะ มาต่ออายุใบอนุญาตทำงาน ก่อนที่ใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุ ซึ่งตอนนี้ก็คือสามารถเริ่มดำเนินการได้เลยคนไหนที่พร้อมก็คือณขณะนี้ในส่วนของเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้นายจ้าง แล้วก็แรงงานต่างด้าวรีบมาดำเนินการได้ ส่วนของ ช่องทางหรือว่าที่จะมาติดต่อที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จด้านแรงงานที่ดูแลเรื่องของการต่ออายุใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวเนี่ยของหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 042-613-616 นะคะในวันและเวลาราชการนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ
หากแรงงานต่างด้าวต้องการที่จะทำงานในราชอาณาจักรได้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ต้องไปตรวจโรคต้องห้ามภายในวันที่ 18 ตุลาคม 2564 นี้นะครับ แล้วก็ปรับปรุงทะเบียนประวัติให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม 2565 ครับ หากนายจ้างหรือสถานประกอบการหรือตัวคนต่างด้าวเองต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดนะครับ หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร 1694 ซึ่งจะมีการจัดล่ามเป็นภาษากัมพูชา ภาษาเมียนมา และภาษาอังกฤษไว้รอบริการให้ข้อมูลข่าวสาร และแนะนำวิธีการดำเนินการครับ